คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมพอกับข้าวต้อนแลงเช่นเคยนะจ๊ะ มา Fortune Rabbit ของเราวันนี้ ทุนมา5 5 5 5 5 5 500 บาท ไป bet ยี่ bet ยี่เปิดหัว โดดเลย อ้าว โถ่เอ้ยหยอกเหรอหยอกก็โดดไปดี หยอกเหรอ ก็มาดิ โดดเถอะ นั่นแหละสวยมาดิ มาเพื่อน ยังไง โถ่เอ้ย โอ้ยเรียบร้อยสวย สวยงาม อีกสักหน่อยดิ เออสวย โอ้โห โอ้โหจบ เรียบร้อย 2,970 บาท เอาเรื่องวันนี้ประเป็ดเลยจ้า เป็ด50ก็มาดิก็โดดดิโดด โดดซ้ำซ้อนซ้อนเงื่อนโดดครับผมเรียบร้อย เอาวะ โอ้โห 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 เรียบร้อยเรียบร้อยเลย โถ่เอ้ย125 บาท อี เอาใหม่ดี มา หมา มาดิโอ้ย โอ้ ว้าวยับยับ โถ่เอ้ย จะไม่แตกจริงเหรอเพื่อน สภาพ350 350โอ้โห เฮ้ย ประเบ็ดขึ้นเลยนะ จบ เรียบร้อยจบ ก็มาดิ ก็มาดิวะ600เอาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ เอาดิ ตายกันไปข้างหนึ่งเลยเอา มาดิเพื่อน โอ้โหสวยงาม สวยงาม สัตว์ต่อซัดต่อแบบนี้ โมโหแล้วนะ ยัดสุด โดดไปดิ โดดไปดิ ไม่โดดก็ยัดต่อ มา มา เอาถูกวะ โอ้โห50ล้วน หัวจะปวด โอ้โห50ตอกย้ำ ตอกย้ำอีกหนึ่งดอก โถ โอ้โห หนักละ โอ้โหก็ยังดีแล้ววะ โถเอ้ย คืนทุนว่ะ เอาดีมาดิ โดดซ้อนไปดิ แตกแล้ววะไม้นี้ต้องแตกแล้ววะเพื่อน โอ้โห แตกได้ละมั้งเพื่อน โอ้โหจบ เฮ้ย อุ้ย เรียบร้อย 10,000 คูณ10อ่ะ ใช่ไหม คูณ100ดิ เออ พอดิ รออะไรล่ะ กำลังงงนะ พอเติมแรกมา500แล้วตอนนี้เราได้มา 14,563 บาทพอแล้วจ้ะ โอ้แยกย้ายดีกว่านะหัวจะปวดฟรีเกมไม่จ่ายสักทีนะ โอ้โห ใครอยากลองเล่นตามลิงก์ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปดูกันได้นะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไม่แนะนำให้ทำตามให้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย